อยากหัวเด้ใน อี พี นี้มีคลิปสนุกสนานรอท่านผู้ชมอยู่ ฝากกด subscribe แล้วไปชมกันเลยครับผม เสียงสวรรค์ เสียงขนมอยู่ไหน เฮ้ย มันอยู่ใกล้ๆ อยู่ไหนวะ อยู่ใกล้ๆ เสียงขนมอยู่ไหน เสียงสวรรค์ เจ้านายต้องเอาไปซ่อนไว้เนี่ย เท่หรือเปล่าครับ เป็นไงครับ ผมเท่ไหมครับผม <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก สายเบรกมันขาด ไม่รู้ว่าจะอยู่รถยังไง ถ้าสายเบรกขาดจะเท่หรือเปล่าครับผม ใครก็ได้ไม่ต้องยืนดูกู ช่วยกูที ฟาดที่ตูดแรงๆ แต่ทำไมมันมาเจ็บที่หน้า โอ้ย เวรกรรม เวรกรรม ตามทัน ห้าจี ชิบหาย งานแต่ง เมียลืมใส่ฟันปลอม เย็ดเค ดอเข้าถังขยะซะด้วย แต่เวลากูไปเตะบอลทำไมมันไม่เข้าประตูสักทีวะ อ้าวสวัสดีครับจ่า อุ้ยจ่าจะปรับแล้วครับผม อ่าจะปรับสักครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหม เดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมไปหามาให้ งั้นผมฝากท้ายไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปหามาก่อน
Not fucking tripping.
Take a picture, bye Sean. Take a picture and send it to me.
What the fuck?
Sit down and calm the fuck down. And that.
อ่ะสวัสดีครับว่าไง มาหาเจ้านายผมเหรอ อ๋อ เจ้านายผมอะไปทำธุระ พอดีเจ้านายผมบอกให้ผมตัดหญ้าช่วยอะ อืม เดี๋ยวค่อยแวะมาหาใหม่นะ
It's very safe, it's durable, and it's lightweight.
Harold, you're scaring me. <laughs>
So really, it, see, now it's locked in place, okay?
Whoa.
So really, you say,
Oh, God, Harold, are you okay?
actually, I didn't have it locked.
บันไดนี้เป็นบันไดที่แข็งแรงมาก ท่านผู้ชมสามารถปีนป่ายได้อย่างเต็มที่ ผมจะปีนขึ้นไปให้สุด อันนั้นบันไดมันพร้อมที่จะเตรียมตัวลง และตอนนี้ผมกำลังจะลง โอเค ตอนนี้ผมลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า ผู้ช่วยครับ พาผมไปหาหมอที ไม่ต้องถามว่ากูโอเคไหม
Fui dar minha primeira gingada, o Cleiton. Tela preta. Escutei mais nada.
จำไว้นะ ตั้งหน้าตั้งตาเซฟลูกบอลให้ดีๆ โอเคไหม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตั้งหน้าตั้งตาเซฟลูกบอลให้ดีครับ ผมจะตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาเซฟลูกบอลให้ดีเลยครับผม ไม่ต้องห่วงครับ อ่า แข่งรอบนี้ สรุป คนชนะหรือจักรยานชนะครับ อันไหนเข้าเส้นชัยก่อนกันครับ ระหว่างคนกับจักรยาน เป็นการบรรเลงดนตรีที่เจ็บทั้งหน้าและทั้งตัว เสียงดนตรีอันแสนไพเราะ ที่ตีกลองปรงปงเปงปรงปงเปงนั้นเจ็บทรมานเหลือเกิน ถ้ากูตื่นแล้ว รบกวนโทรหาโรงพยาบาลให้ด้วยนะ ลูกค้าครับ ขอย้ำนะครับ คุณต้องมีเพื่อนเบรกสักคนหรือสองคนนะครับผม มันไม่มีระบบเบรกนะครับ อย่างน้อยคุณต้องมีเพื่อนสักสองคน ช่วยคุณเบรกนะครับ บริการรับส่งเนื้อสัตว์สดๆครับ สนใจติดต่อได้ครับ เดี๋ยวผมเอาไปส่งครับผม ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ผมส่งได้หมดครับ สดๆทั้งตัวเลยครับ เมื่อจะสอนเพื่อนขี่รถ ก็ง่ายใส่เกียร์ได้เลย
ใส่เกียร์ดิใส่เกียร์
ถ้าใส่เกียร์แล้วมันพุ่ง เปลี่ยนเป็นใส่น้ำปลาแทนไหมครับ คนสวย โอ้โห เกียร์ชนิดไหนเนี่ย พุ่งเร็วจังเลย
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Uh, uh, one, two. Right, left, right, left. Phakama, jika. I'm a star, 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 I'm a star. To the window, to the wall.
เมื่อไปงานแต่งเพื่อน แล้วเพื่อนบอกว่าช่วงท้ายมีคอนเสิร์ต โชว์สเต็ปเต้นให้เต็มที่เลยเพื่อนเอ๋ย เออเฮ้อ ก็โชว์เกินไปไหมอะ โอ้ย โอ้ยเพื่อนมันคนละลูก ลูกบอลอยู่บนหัวกู อันนี้ลูกกู กูพกมาด้วยตลอด โอ้ย ไอ้ตาน่ะมึงแนมลูกบอล แต่ตีนมึงอะแนมลูกกูอยู่ โอ้ย สถาน เล็งได้แม่นมากฮะ ลูกไม่ไป ไปแต่ไม้ฮะ เข้าเป้าเลยครับผม แล้วที่รักว่าไง อ๋อ จะฝากซื้อน้ำปลาเหรอ โอเค โอเค ได้ได้ เดี๋ยวแวะไปซื้อน้ำปลาให้ รอสักครู่แป๊บหนึ่งนะที่รักนะ แวะมาซื้อน้ำปลา ถึงบ้านตีไหนเนาะ ไปแต่เช้าแล้ว ค่ำยังไม่กลับเลย สรุปแล้วพี่ขึ้นหรือลงกันแน่ อ่า พี่ได้กดไหมเมื่อกี้ ผมเห็นว่าพี่ไม่ได้กดนะ สรุปแล้วพี่จะขึ้นหรือลงกันแน่ เอาดีๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ